ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่กำลังรับชมนะครับรายการถ่ายทอดสด นะครับช่องหลักเป็นช่องของ YouTube HR Channel นะครับแล้วก็ ช่องรองนะครับเช่นเคยนะครับเป็นช่องของนะครับ Facebook เดินต่อไปตราบเมื่อมีลมหายใจ และอีกหนึ่งช่องนะครับเป็นช่องของ Facebook นะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารงานบุคคล เข้ามาทักทายกันได้เช่นเคยนะครับเช่นเคยนะครับก็สามารถเข้ามาทักทายกันเช่นเคย แน่นอนครับเป็นอย่างนี้ทุกเย็นนะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไป สำหรับคุยสาระข่าวจริงกับช่อง YouTube HR Channel นะครับตอบคำถามเงินเยียวยาทุกคำถามนะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลย นะครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับทุกคำถามมีคำตอบแน่นอน นะฮะ วันนี้นะครับคุยสาระข่าวจริงช่อง YouTube HR Channel ช่วงเย็น สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.จะเน้นนะครับจะเน้นเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือ ค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะครับค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองโดยรัฐบาลนะครับจะช่วยเหลือค่าเทอมนะครับ สองพัน บาท ต่อผู้ปกครอง นะครับตั้งแต่ ชั้นอนุบาลไปจนถึงม หก เลยนะครับ เดี๋ยวอย่างไรนะครับมาฟังรายละเอียด กันนะครับเจาะลึกรายละเอียดกันว่า จะเป็นอย่างไร ซึ่ง รายละเอียดนี้นะครับจะมีความชัดเจนอีกครั้ง เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ใกล้จะถึงนี้นะครับโดยจะมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพราะว่านะครับเป็นเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล แล้วงบประมาณนะครับได้มีงบประมาณมาแล้วเป็นตัวเลขออกมาแล้วเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ยี่สิบเอ็ด ล้าน ซึ่งแน่นอนครับก่อนหน้านี้ก็ได้มีการประชุมกับ กระทรวงศึกษาธิการแล้วก็นายกรัฐมนตรี ได้มีการประชุมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะ ซึ่งอย่างไรนะครับขอสรุปนะครับสรุปประเด็น เรื่องของ การจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือผู้ปกครอง ซึ่งล่าสุดนะครับมีข่าวจากประชาชาติธุรกิจแล้วก็อีกหลายสื่อนะครับอีกหลายสื่อ ได้นำเสนอข่าวไปแล้วก็ช่วงเช้านะครับช่อง YouTube HR Channel ก็ได้นำเสนอข่าวไปนะครับได้นำเสนอข่าวไปแล้ว หัวข้อข่าวนะครับจ่อชงครม.แจกเงินนักเรียน สองพัน บาท ลดภาระค่าใช้จ่าย ในการศึกษาของนักเรียนแล้วก็นักศึกษา ซึ่งอันนี้นะครับต้องเน้นนะครับไม่ใช่เฉพาะ สิบสาม จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ สิบสาม จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องมี เก้า หมวดหมู่กิจการนะครับเดี๋ยวเข้าใจผิด ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการนะครับ จะนำเสนอ งบประมาณเท่ากับ สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านนะครับ สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท ซึ่ง เป็นเงินช่วยเหลือเยียวยานักเรียน สองพัน บาท กว่า สิบจุดแปด ล้านคน โดยจ่ายตรงให้กับผู้ปกครองนะครับแปลว่า จ่ายผ่านให้กับผู้ปกครองโดยตรง ก็น่าจะเป็นเงินสด ก็น่าจะโอนผ่านแบงก์ หรืออาจจะมีแพลตฟอร์ม ที่ให้ผู้ปกครองกรอก ต้องรอดูความชัดเจน ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้อีกรอบนะครับนี้อีกรอบ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณภาพนะครับ จาก เพจ Facebook นะครับสวัสดิการทันข่าว สี่จุดศูนย์ อย่างไรนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามเพจสวัสดิการทันข่าว สี่จุดศูนย์ ได้เลยนะครับ ซึ่งข่าวของสวัสดิการทันข่าว สี่จุดศูนย์ นี้นะครับ เป็นข่าวที่น่าเชื่อถือเป็นข่าวจริงแล้วก็ทางแอดมินก็ได้นำข่าวจากเพจนี้มาคุยเป็นหลายๆครั้งต้องขออนุญาตแล้วก็ขอขอบคุณนะครับจากสวัสดิการทันข่าว สี่จุดศูนย์ ด้วยนะครับ แน่นอนครับมาตรการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงศึกษาธิการโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านตรีนุช เทียนทอง ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเป็นผู้หญิงของกระทรวงศึกษาธิการก็น่าจะเป็นคนแรกก็ว่าได้นะครับ ซึ่งมาตรการเยียวยาช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับในครั้งนี้ แบ่งเป็นสี่มาตรการด้วยกัน แบ่งเป็นสี่มาตรการด้วยกันนะครับ มาตรการที่หนึ่ง เป็นมาตรการให้ความช่วยเหลือ ภาระค่าใช้จ่าย ด้านการศึกษาเป็นการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาในวัยเรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นสายสามัญศึกษา สายอาชีพ ในสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนของภาครัฐบาลโรงเรียนของเอกชน รวมประมาณทั้งหมด นะครับ สิบจุดแปด ล้านคนที่จะได้รับเงินเยียวยานี้ ในอัตรา สองพัน บาทต่อคน รวมเป็นเงินงบประมาณในครั้งนี้เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้าน โดยใช้ฐานข้อมูล ฟรี สิบห้า ปี ฐานข้อมูลของนักเรียนที่เรียนฟรี สิบห้า ปี งั้นก็แปลว่าเบื้องต้นจะยึดฐานข้อมูลของ นักเรียนที่อยู่ในสถานศึกษาทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นชั้นอนุบาล หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึงชั้นม หก เป็นต้นม หก เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นมาตรการที่หนึ่ง แล้วมาตรการที่สองนะครับ เป็นมาตรการขอความร่วมมือจาก โรงเรียน นะครับ ภาคเอกชนให้ลด หรือตึงค่าใช้จ่าย ที่เรียกเก็บจากผู้ปกครองในโรงเรียนภาคเอกชน กลุ่มที่ไม่ได้รับการช่วยเหลืออุดหนุนจากทางภาครัฐ และกลุ่มโรงเรียนนานาชาติเป็นต้น นะครับ ซึ่งเมื่อข่าวนี้ออกไปนะครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้ตอบสนองแนวนโยบาย การลดค่าเทอม ให้กับ นักศึกษาในม.เชียงใหม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงเดือนกันยายน นะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็น่าจะเป็นมหาลัยนำร่อง ที่ ที่มีแนวนโยบายให้สอดคล้อง กับมาตรการของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ แล้วก็ของทางนายกรัฐมนตรี นะฮะ มาตรการที่สามนะครับของกระทรวงศึกษาธิการที่จะนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.วันอังคารนี้ เป็นมาตรการการลดช่องว่างการเรียนรู้ หรือว่า learning gap และลดผลกระทบความรู้ที่ขาดหายไป learning loss ด้วยสถานศึกษานะครับ จะสามารถถัวเฉลี่ยเงินที่ได้รับจัดสรรตามนโยบายฟรี สิบห้า ปีใน ห้า รายการ ซึ่ง ห้า รายการนี้ได้แก่ ค่าเล่าเรียน หนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบนักศึกษา และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อใช้ลดภาระการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า ในครั้งนี้ และมาตรการที่สี่นะครับ ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างงาน โดยจะมีการจัดฝึกอบรมด้านอาชีพสำหรับผู้ปกครองและประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นการอบรมฟรี สนับสนุนค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่าอาหารในอัตรา สองพัน บาทต่อคน งั้นก็แปลว่านะครับ มาตรการนี้ในกรณีที่เป็นผู้ปกครองที่มีลูกนะครับ ที่มีลูกจะได้รับเงิน สองพัน อยู่แล้ว แล้วก็ผู้ปกครองที่ถูกเลิกจ้างนะครับ จากการทำงาน ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาอีก สองพัน บาท นั้นก็แปลว่าผู้ปกครองหนึ่งคน หากถูกเลิกจ้างและมีบุตรที่กำลังเรียนศึกษาอยู่ จะได้รับเงิน สี่พัน บาทนะครับ จะได้รับเงิน สี่พัน บาทเป็นต้น ซึ่งสำหรับมาตรการที่สี่นี้ รายละเอียดนะครับ คาดว่าน่าจะให้ลงทะเบียน เพื่อมีการตรวจสอบว่าได้ฝึกอบรม ได้เรียนจริงไหม แล้วก็ภาครัฐก็จะจ่ายเงิน ค่าเล่าเรียนเป็นค่าเดินทางค่าอาหารจำนวน สองพัน บาท พร้อมประสานเชื่อมโยงกับแหล่งทุนเพื่อจัดหาทุนเริ่มต้นประกอบอาชีพนะครับ เป็นต้น ซึ่งแน่นอนครับ สี่ มาตรการนี้จะนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.วันอังคาร วันอังคารนี้นะครับ วันอังคารนี้นะฮะ วันอังคารนี้ ซึ่งอย่างไรนะครับ ก็ต้องติดตาม ติดตามข่าวสารจากทางกระทรวงนะครับ จากทางกระทรวงศึกษาธิการอีกรอบนะฮะ ซึ่งหากมีข่าวที่อัปเดตนะครับ ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ คงจะมีหลายๆคนนะครับ หายสงสัย หายข้อข้องใจนะครับ กับคำถามหลายๆคำถามนะครับ ไม่ว่าเป็นเงินบำนาญชราภาพ หากได้รับเงินบำนาญชราภาพแล้ว สมัครมาตรา สี่สิบ จะได้ไหม จะมีผลกระทบอะไร ในกรณีที่รับเงินกรณีว่างงาน จะมีผลกระทบอะไร หากเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แล้วก็อีกหลายหลายคลิปนะครับ ที่ทางช่อง YouTube HR Channel นะครับ ได้ นำเสนอ นะครับได้นำเสนอ ผ่านช่อง YouTube HR Channel อย่างไรนะครับ สามารถกดติดตาม ช่อง YouTube HR Channel ได้นะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้เลย วันนี้นะครับ ก็น่าจะมีข่าวที่อัปเดตประมาณนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม นะครับก็อย่างไรรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ